บาเยิร์นมิวนิกปิดดีลคว้าหลุยส์ ดิอาซจากลิเวอร์พูลแล้ว บาเยิร์นมิวนิกได้บรรลุข้อตกลงฉบับเต็มกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซปีกตัวจี๊ดของหงส์แดงมาร่วมทีมแบบถาวรแล้ว ความคืบหน้าครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากที่บาเยิร์นยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 ซึ่งถูกเปิดเผยไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ดีลนี้มีการยืนยันว่าดิอาซจะเซ็นสัญญากับบาเยิร์นเป็นเวลา 4 ปี โดยค่าตัวรวมทั้งสิ้น 75 ล้านยูโร แหล่งข่าวระบุว่าลุยส์ ดิอาซจะออกเดินทางไปยังเมืองมิวนิกภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกาย และดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายในการย้ายทีม บาเยิร์นมิวนิกแสดงความมุ่งมั่นอย่างหนักในการคว้าตัวดาวเตะชาวโคลอมเบียรายนี้ตลอดไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา และในที่สุดความพยายามก็เป็นผลสำเร็จ การย้ายทีมครั้งนี้ทำให้หลุยส์ ดิอาซกลายเป็นนักเตะขาออกที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล โดยเป็นรองเพียงฟิลิเป้ คูตินโญ่ 142 ล้านปอนด์ และหลุยส์ ซัวเรส 75 ล้านปอนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน หงส์แดงพร้อมทุ่ม เตรียมยื่นข้อเสนอเป็นสถิติสโมสร คว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซัก หลังการขายลุยส์ ดิอาซไปกับบาเยิร์นมิวนิกเสร็จสิ้นแล้ว ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมพร้อมที่จะเดินหน้าอย่างเต็มที่ เพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซัก กองหน้าคนสำคัญของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากที่การขายลุยส์ ดิอาซไปกับบาเยิร์นมิวนิกได้เสร็จสิ้นลงแล้ว มีรายงานว่าอีซักเองก็กระตือรือร้นที่จะย้ายทีม และไม่ได้มีการเจรจากับสโมสรจากซาอุดิอาระเบียเลย เป้าหมายเดียวของเขาในตอนนี้คือลิเวอร์พูล ทั้งหมดขึ้นอยู่กับนิวคาสเซิลแล้วในตอนนี้ โดยทางหงส์แดงกำลังรอท่า แต่พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งสำคัญ ซึ่งอาจกลายเป็นสถิติค่าตัวสูงสุดของสโมสร เพื่อคว้าตัวกองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้มาร่วมทัพ หงส์แดงอาจพลาด เป้าหมายปีกซ้ายลิเวอร์พูลหันเจรจากับเอเวอร์ตันแล้ว ลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งจากลียงในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดนักเตะชาวเบลเยียมรายนี้กลับกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของเอเวอร์ตันแทนเสียแล้ว โฟฟาน่าปีกซ้ายวัย 20 ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยยิงไป 11 ประตูและทำ 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 41 นัดให้กับลียงทำให้ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ หนึ่งในนั้นคือลิเวอร์พูลซึ่งมีข่าวว่ากำลังมองหาตัวรุกฝั่งซ้ายคนใหม่ เนื่องจากลุยส์ ดิอาซกำลังผลักดันการย้ายออกจากทีม แต่ตอนนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวด้านตลาดซื้อขายนักเตะได้ยืนยันผ่าน X ว่าเอเวอร์ตันได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปยังลียงแล้ว และทั้งสองสโมสรกำลังเจรจาขั้นสูง รวมถึงหารือเงื่อนไขส่วนตัวกับเอเย่นต์ของนักเตะด้วย ซึ่งพอล จอยส์จากไทมส์ก็ได้ยืนยันข่าวนี้เช่นกัน เลออีควิปรายงานว่าข้อเสนอแรกอยู่ที่ประมาณ 36 ล้านยูโร หรือ 31.5 ล้านปอนด์ ในขณะที่ลียงต้องการค่าตัวใกล้เคียง 35 ล้านปอนด์ จอยส์ยังเสริมอีกด้วยว่าโฟฟาน่าเป็นหนึ่งใน 2 ปีกที่เอเวอร์ตันต้องการเซ็นสัญญา แต่ยังไม่มีการตกลงเงื่อนไขระหว่างเอเวอร์ตันกับลียง
เจมส์เพียสเผยลิเวอร์พูลทุ่มเกือบ 300 ล้านปอนด์ซัมเมอร์นี้ แต่เซนเตอร์แบ็กยังน่าเป็นห่วง ตำแหน่งกองหลังจะเป็นเป้าหมายสำคัญอันดับต้นๆของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เพียสชี้ว่าหากสโมสรเริ่มแสดงออกอย่างเปิดเผยว่า ต้องการผู้เล่นที่มีคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงมากแค่ไหน ราคาค่าตัวก็มักจะพุ่งสูงขึ้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว และยิ่งเป็นทีมใหญ่เช่นลิเวอร์พูลทีมที่ขายก็มักจะตั้งราคาสำหรับผู้เล่นไว้สูงลิ่วมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วย ดังนั้นการซื้อเซนเตอร์แบ็กจึงน่าจะเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆ ที่ลิเวอร์พูลจะเร่งดำเนินการในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหลังดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มาเป็นเวลานาน ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นผู้เล่นคนสำคัญได้ในอนาคต มาร์คเกฮี ตัวเลือกที่น่าสนใจ หนึ่งในชื่อที่อยู่ในลิสต์ของลิเวอร์พูลคือมาร์คเกฮี กองหลังตัวแกร่งจากคริสตัลพาเลส เนื่องจากสัญญาของเขากับพาเลสจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าทำให้หงส์แดงมองว่านี่เป็นโอกาสทางการตลาดที่จะคว้าตัวมาร่วมทีม แต่อย่างไรก็ตาม การย้ายทีมของเกฮีจะต้องอยู่ในราคาที่เหมาะสม และกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย 25 ปีรายนี้ จะต้องแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในทีมลิเวอร์พูลได้อีกด้วยครับ